สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยครับพ่อคำพันธ์ครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ สามศูนย์เจ็ดนะครับ แต่ว่ามันลงรางนะครับศูนย์เจ็ดตรงๆนะครับ ของพ่อคำพันธ์ เขามาแล้วหลายงวดนะครับถ้าพี่น้องได้ตามนะครับ ส่วนงวดนี้พ่อคำพันธ์ สิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เตรียมสมุดปากกาไว้ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตาม หรือสามแชร์สี่แชร์ก็ได้เด้อพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ ไป เพิ่นพร้อมแล้วครับ พี่น้องมื้อนี้มามาไกลเติบมื้อนี้ก็ได้มาทางบ้านพ่อคำพันธ์พอดี มานี่ ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมก็เลยให้เพิ่นมาออกคลิปอยู่หม้องนี้นะครับ ไปเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมนะครับ ตามพศมาเลยครับ
ทั่วประเทศไทยครับผม
โอ้ เอา
อันนี้ วันนี้ผมก็จะเอาให้เป็นแนวทางครับผม
อืม
เหมือนเดิมแล้วครับผม
เอ้าคืองวดวังหันได้มาตั้งแต่ที่เลขกัน
เลขฝัน
สามศูนย์เจ็ดน่ะนะฝันดีโอ้โต
ฝันเนี่ยนะ วันนี้ก็ฝันไม่ได้บอกเดี๋ยวเอากระดาษมาเขียนก็ได้ที่บอกอันนี้เอา
เออว่าไปก่อนว่าไปก่อนเออเออ
เล่าฝันกันพ่อ
เออ
ความฝันบางนึงเนาะผมก็บอกกับพระเจ้าว่า
ครับ
อืม
มีงูสองตัวมันเป็นม้วนๆอยู่ในหันน่ะงูอยู่ในขดในหันน่ะ
เออ เออ
มันขอคักบ่
ครับบุ้ย
โอ้ยมันมันผมมีเงินในที่ห้วย พัน
นากากซาก
พันสามนี่ก็ได้แล้วที่แสนหนึ่ง
โอ้
มันมีเงินเอากินล่างกินบนบดสองพันผมก็ได้แล้วที่แสนหนึ่ง
คือได้ยินมาไปจองลอตเตอรี่ศูนย์เจ็ดไว้อยู่
เจาะเอา มันก็เขาแค่มันก็เขาแค่ล่างมันบ่เขานั่นนี่จะพันมานั่นอยู่
โอ้โหอยากได้สามตัว
หกพูนแล้ว
โอ้อยากได้หกตั้ว
โอ
โอ้รุ่นไส้เนี่ย
เอาเอา
เออ
งวดนี้ละพ่อ
ครับผม นี่มาแล้วมาอันนั้นแล้ว
ฝันมาจากไหนครับพ่องวดนี้
วันนี้ฟังเด้อฟังมูเจ้าฟังครับ เมื่อคืนนี้อยู่บ้านผมแล้วอยู่เฮียนผมนะ
โอ้โห อืม
งวดบางเรื่องกับฝันว่าอยู่เฮียนผมนั่นละงวดบางอนุวานศูนย์เจ็ดงวดนี้ฝันอยู่ฝันอยู่เฮียน ฝันเมื่อคืนนี้ ฝันว่า เด็กน้อยสองคนมูเจ้าตีเอาครับเด็กน้อยสองคน มันตายน้ำอยู่เฮียนผมหน้าบ้านเฮียนผมอยู่เฮียนผมนั่นละเนี่ยแค่นี้ เด็กน้อยมันตายน้ำครับผมสองคน
เด็กน้อยจมน้ำ เด็กน้อยจมน้ำสองคน
เอา แต่ว่าแต่ว่าเรียกผมตั้งแต่บอกมุจตีตีว่าจังไหนเอาผมนั่นเอา
อุ้ยมันก็ตีบ่ได้แล้วเนาะ
ตีบ่ได้
เอาหมอมุจโดมันจะเป็นยังเอาเอาแต่ละนี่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 ครับอันนั้นครับเล่าขออนุญาตเด้อจะว่าผมนั่นน่ะนี่
ตีบ่ออกแล้วบาดนี้
เด็กน้อยจมน้
อยู่น้ำเด็กน้อยตายน้ำอยู่บ้านอยู่เฮียนผมนั่นละสองคน
อืมเด็กน้อยจมน้ำเอา
ครับ
บาดนี้พ่อคำพันธ์ตีเป็นตัวใดบัดนี้
ให้พ่อคำพันตีให้
บ้านนี้ที่จดลงพร้อมไอ้พร้อม
อืม
โอ้สิจด
บอกว่ามาเดี๋ยวจะจดครับ
อืม
ฮะ
เอาบอกเลยสี่ยศให้ครับ
เอาเอาเอาฟังเด้อ
จ้า
สองห้าห้าห้าสองสองก็แปดห้าแค่นั้นเลขบ่มีไร
สองห้าห้าห้าสองสองกับแปด
สองห้าห้า
ครับตัดเด่นน้ำสองห้าห้าสองสองสองอ่ะตัวสามตัวสองสองห้า
ห้า
ครับ สอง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 ห้า ห้าสองสอง งวดนี้ออกวันอาทิตย์
เอาพ่อให้ให้ถามเนี่ยที่ไปที่มาของสองอาหารนี่มันมันมาจากไหน
ครับ เอาอันนี้ก็เด็กน้อยเด้เออ
เด็กน้อย โอ้เด็กเด็กน้อยตายน้ำ
เออ
เอ้าติจังไหนเขาค่อยว่าเป็นสองอาหาร
คือความหมายมาหามันมีอยู่แล้ว
หืม
เนี่ย
หามันมีอยู่แล้วเด้ แต่ตามผมจริงเขาเขาได้สองสองเขายองหาใส่นี่บอกตรง
เด็กน้อยตายน้ำ
เงินหานี้บอกดิ
สองคน
เออ
อยู่หน้าบ้านบอกให้อยู่บ้าน
อยู่อยู่เฮียนผมเลย
อยู่ในบ้านเลย
อยู่หน้าบ้านผมนี่เฮียนผมมันเป็นที่น้องตายที่น้ำเฮียนผม
โอ้
แบบเดียวกับงู นั่นแหละงูงูบ้านครับผมงูนี่ทับ
เออ
นี่ละ เลขให้ป้าออกสองหามันออกไม่ออกไอ้มันออกสองสองหาออกสองหา
อืม
คือหาคืออัน สองสองห้าห้าสองสองแค่นี้ล่ะ
เออ
กับหาแปดกันไว้เนี่ย
อืม โอ้
อันนี้ อันนี้มันป่ากันที่ป่ามาแทรกที่นี่ ป่ามาแทรกที่นี่
อืม
นี่ละเป็นแนวทาง
ว่า
ครับ
เด็กน้อยใหญ่ปานใดครับเด็กน้อย
วันจังหน่อยบ้านบ้านบาง สี่ห้าขวบแล้ว ครับ
อืม
วงกลมตัวไหนพ่อ
ฮะ
วงกลมตัวไหนครับ นี่ตัวไหน
เอาเอาสองสองห้าเออเดี๋ยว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  ห้าสอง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 ห้า
สองสองตัววงกลมตัวไหน
เอาอันห้าห้าสองละ
หาสอง
ห้าห้าห้าสองสามตัวเด้
ครับ
สองสองห้า ห้าสองสองเนี่ยวงกลมได้ครับผมนั่นละ
เราไปสองตัวเด้วงกลม
ให้สองตัวนี่สองห้า
สองหาเม็ดเดียวบอกว่า
ครับ ครับผม
วงกลมสองหาเม็ดเดียว
ก็เออช่วงนั้นเรียกกันได้หรอกช่วงห้าแปดแปดห้าแต่ว่าพันเฮ็ดปลายดิ
สองห้าตัวตรง
ครับ
แต่ว่าสามตัวนี้วงกลมมัดคู่ตัวขีดเส้นใต้มัดคู่ตัว
ครับนั่นละตัวนักอะนักตัวนั่นละ
ตัวนัก นี่บอตัวสิบเอารถฟอร์ดป้ายแดง
โอ้ยบอกจ้าผมว่าแม่งเขาหกตัวคือมัน
ไปเบิ่งมันยังมาพอขั้นน่ะ
โอ้ยก็ยังคือเขาเนาะผู้จัดการเขามาปันไหนจะเอาปันไหนใจเย็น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 
ผู้จัดการเขาว่า
งวดนี้ ได้บ่พ่องวดนี้
ว่าบ่ได้จี มันบ่ได้ถึงแสน
ว้า
โอ้งวดนี้บ่ได้ฮอดแสน
เครื่องแสน
ผมแทงสามศูนย์เจ็ดไอ้มันออกสามศูนย์เจ็ดเลยจี
ไปเครื่องแสน
โอ้ถึงหนึ่งเป็นสี่ห้าหกพันหนึ่ง้
โอ
นี่แค่นี้ว่าง่าย
สี่ห้าหกหมื่นหนึ่ง
โอ้ยบอกไอ้ว่าปันไหนว่านั่นน่ะว่า นั่นน่ะเงินนู่น
โอ้เอาบ่เป็นหยังพ่อคำ
โทษแต่ว่า
ครับผมครับผม
พันบ่ได้หลายพี่น้องได้ห้าหกหมื่นหนึ่งงวดนี้ก็ได้ เดี๋ยวงวดหน้าเอาแสนมาสั่นฟอดไปเบิ่งเลยแล้วพี่น้อง
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเมื่อนึงก็ไปโรงงานก็ไปอุดรกับร้านอยู่สมืออยู่
โอ้ไปจองไว้แล้วพ่อพ่อ
โอ้ยขอไปลูกไปข้ามมึงอยู่ของรถน่ะนะอืมให้บอกไปดูร้านอย่างอายเขา
ดี โอ้
อามีเงินไปจำน้องเขาจำเขาไปถึงสองแสนนั่นสิ
ว่าโยนทีเดียวเราไปยังไงพ่อ
โอ้ยใจพ่อจะเอาเอาเอามาถิ่มไปโรงเรียนที่นี่
เด้เอามาโซ่ไปนี่แล้วเนาะ
โอ้ย
อืม
มึงเจ้าไทยทำเอาเนี่ยแม่คนนั่นยัง
เออ
มันใจร้ายมันได้ก่อพ่องวดนี่พ่อ
ได้ทำแล้ว
งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมวิ่งวิ่งหา
เฮ้ วิ่งหา
ครับ
หามาไหนมาได้พ่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ
โอ้้ย
มายิ้มได้กับพ่อพัน
ให้วิ่งวิ่งหา ออกมือวันอาทิตย์ครับผม
ครับ
เออ
วิ่งหาเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ยิ่งอ่ายิ่งล่างยิ่งบนน้ำเด้อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมทั่วประเทศไทยครับผม
โอ้
กินล่างกินบนด้วย
บนล่างไปกลับด้วย
ครับผม
ห้วยสองสองกับหาหานี่กลับจังไดล่ะพ่อ
เอา มันสองสองมันสองสองหาหา
อ่า
หา
หาสองสองหาไป
เออหาสองสองหาที่ตัว
อืม
นี่ละ ให้เลยให้มันมาให้มันมาให้มันมามันมันมามาสามตัวสองมาสองตัวนี่เป็นสองหา
อืม
ไอ้ตัวกันก็คือแปดห้าห้าแปดแค่นี้
โอ้ตัวกัน
แต่ว่าหาในล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ
ล้านเปอร์เซ็นต์
้
ครับนี่หาบ่ออก
อืม
ถ้าบ่พ่อมีสุดท้า
ถ้าบ่บ่บ่ต้องท้าดอกผมว่านี่แล้วบ่ต้องท้าเดี๋ยวมึงวันมื้อนึงเนาะ
อืม เออ
ผมให้ครั้งแรกผมให้ห้าห้าหก
เออ
แต่เขาอยู่มันมันว่าบ่รู้ที่บันบ่ดิ
เออ
บ่เอาไปขึ้นมาฝันเห็นว่า
อืมอืม
โอ้งูวันว่างู งูนี่นี่เนี่ยมันมันมันขึงเนาะมันก็เป็นจังได๋งูที่เป็นยังวะ
เออ
มา มอบนี่บอกลักษณะแบบเดียวกันแต่มุเจ้าแต่เบิ่ง
โอ
นี่นะ
้
งวดนี้เด็กน้อยตายอยู่หน้าบ้านผมสองคน
หานี่หนีบ่ออกเลยเห็นบ่พ่อพัน
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้โทษโทษโทษ
ถ้าบ่มาเด้พ่อ
มามามาบ่ได้ครับมันลงโตแล้ว
อืม
ความฝันนี่เลขมันไม่เลข
เฮ็ดจังไดก็มาบ่พอ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
เนาะเป็นยังไงพี่น้องขอเบิ่งตัวเลข
อืม เออ
พี่น้อง เอฟ ซี ว่าอยากเห็นตัวเลขเลยดินี่
เออ แต่เห็นแล้วว่าท่านว่าอืม
นี่ไปถามพอกำพันอีกอยู่นี่ว่าท่านได้
เออ
อืมเอาถามถามถาม
สะใจอยู่เนี่ย
เออ
ครับ
หาคือนี่มาโพดมาเดียเสร็จ
เอาเขาก็ยังมาหาครับผมให้สุ
อ่า คันบ่มาพอกำพันมีสุดท้าบ่
บ่หานี่ที่หานมาล้านเปอร์เซ็นต์นี่หานี่บ่ออกนี่
บ่ย่างบ่ครับ
ฮะ
บ่ย่างบ่งวด
หมอ หานมาอยู่หลังสิบมาอยู่หลังหน่วย
โอ
เฮ้ยอะไรกับมาบอกว่า
้
โอ้ย
โอ้เราออกจะยืนยันยืน
เออ
เออ
เดี๋ยวเอาว่าบันไดก็คืองวดศูนย์เจ็ดนี่ละก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นั่นกับ
ใครจะหาแดงนี่คือ พูดอ่ะ
อ่า
ศูนย์เก้านั่นน่ะเลขบ่ออกศูนย์เจ็ดก็ออกศูนย์เก้า
เออ
เนื้อ
ศูนย์นี่ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี่ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
เออ
โอ
หายังพ่อ้หายัง
สองสองห้าหรือห้าสองสอง
โอ
นี้ ่
เอาหลายปานได้หานี่พอ
อ่ะให้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมวิ่งเลยวิ่งห้า เอฟ ซี ทุกท่านครับทั่วประเทศไทยครับ
เอารถ ป้ายแดงงวดนี้
งวดหายเข้าหกตัวของผม ผมก็จะมีรถเป็นขี่เป็นเพี้ยนบ้านเขาผม
ปวดป้ายแดงเลยมั้
ครับผม
เอาเบิ่งดูบ่นี่
เพิ่นบังพ่อเพิ่นบังบัน
เอาพี่น้อง หามาเป็นล้าน พ่อคำพัน
เอาเอาเอ็นเอ็น
เริ่มจากน้อยพ่อจ้
เนื่องเนื่อง
เอ
า
อ
หามาเป็นล้านนะพี่น้อง
ครับนิ่ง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 แป๊บนึง
ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าท่าน
ตัวมักตัวชอบตัวได้พ่อ
สองสองห้า
โอ้เสียงดังฟังชัด
สองตัว
ฮะ
สองตัวได้พ่อมักตัวไหน
สองตัวสองห้าหรือสองห้า
โตได้มาเป็นล้านพ่อ
ห้าครับผม
ไปทางนั้น
อืมชัดเจน
มาทางพี่น้ำแน่ได้อพ่อ
ซื้อผมซื้อพันซื้อ